สวัสดีครับ
ครับวันนี้จะมาทำอะไรครับ
ไข่เจียวครับ
ไข่เจียวสูตรอะไร
สูตรพ่อเบิร์ดครับ
อ๋อวันนี้เชฟจะมาทำไข่เจียวนะครับนี่ท่านผู้ชมให้กำลังใจ เออโอเคครับขั้นแรกใส่น้ำมันก่อนครับนิดนึง นิดเดียวนะ อืม
ไปยัง
พอแล้วอืมโอเค
ตอกไข่ครับ
ตอกไข่นะครับโอเคตอกไข่ครับ
ตอกไม่เป็น
<laughs> ตอกไปแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยวน้องไข่แตก
มาเจ้าบอกเป็น
ตอกไข่ตอกกันแน่
เจ้า
จ้าตอกวิธีดูจ้าตอกนี้ อ้าวแล้วไงต่อ โอ้โหนี่ดีดูแล้วนี่ โอเคเอาอันที่สองนะตอกที่ กดนะ เออนั่นแหละเห็นไหม
ครับ
เอาลงเดี๋ยวตก
ครับต่อไปอ่ะ
อีกใส่อีกใส่อีกใส่อีก
ใส่อีกเหรอครับ
อ่า
ครับ
ขอเจ้าทำดิ
อันนี้ไข่อะไรครับ
ไข่ไก่ครับ
โอเค
บอกทั้งหมดเลยเหรอ
ได้ได้เดี๋ยวให้เจ้าต่ออีกทีนึงให้ปั้นก่อน โอ้นี่ไข่ไก่ครับอืมครับ อืมครับแปลกนะครับอืม โอเคข้าเจ้าดูข้าเจ้าต่อนี่นี่ดูน้องต่อ เร็ว เร็วครับเร็ว
บอกไม่ได้
แรงสิ อ่าให้มันดูแล้วก็กดลงไป
กดลงไปดิ
ตีไข่ นี่คือตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับเชฟ
ตีไข่ครับ
ตีไข่อยู่ใช่ไหมครับ อืม
เจ้าทำด้วย
เอาเดี๋ยวให้เจ้าทำด้วย แล้วตีอย่างเงี้ยช้าๆเบาๆ
โอเค
ครับ
เออ
ถอดหนวดออกดีกว่าไม่ใช่เลยไม่ดีเลยหนวดอะ
ใส่ที่ใส่หนวดที่โอ้ยไม่ใส่หนวดอะ แปะเลยเดี๋ยวมันตลกแล้วเลยเออครับน้ำปลาสองที
น้ำปลา
น้ำปลาอะไรนะครับ
ปลา
น้ำปลาใส่ครับ
ตึงตึง
อีกนิดนึง
ตึงตึงตึง
อีกนิดนึงพอครับอืมอ่าแล้วก็คนให้
แล้วก็
โอเค อ่าต่อไป ใส่กระทะเลย
นะครับ
สูงเททีละนิด เออ ใส่ไปสิใส่ไปเลยใส่ไปเลย โอเคครับแล้วก็เอา อืมเออพลิกอย่างนั้นแหละพลิกไปพลิกมา อืม ไม่กินไม่กินพลิก อืม ยิ้มก่อนครับก่อนนะ โอเค พลิก อืม พลิกเออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพลิก อืมเดี๋ยวไปครับกิน อืมลอง
เสร็จแล้วครับไข่เจียว
อร่อยดิ
อ๋อ อร่อย
แป๊บนึง อื
อ
ม
ร่อย
อืม